ค่ะ ชื่อนุชชี่นะคะAKA หมอแลบแม่ลูกอ่อนค่ะ
ปัญหาสุขภาพของนุชที่ผ่านมาคืออะไรเอ่ย
ก็ต้องบอกก่อนว่าหนูจะเป็นซึมเศร้าอยู่เดิมเนาะปีนี้ก็คือเข้าปีที่ 9 ที่คุณหมอไดแอกว่าเป็นซึมเศร้า แล้วก็นุชเพิ่งคลอดลูกได้ 7 เดือนนะคะมันก็จะมีปัญหาน้ำหนักค้างหลังคลอด ค่ะ ก็
แก้ไขแบบไหนมั่งคะ
หนูก็มีไปหายาลดน้ำหนัก ค่ะที่
อืม
หนูเน้นเลยว่าหาตัวที่ไม่มีอย.เน้นตัวที่มันมีสารที่ต้องห้าม
อ๋อ
เพราะมันจะลงเร็ว
นี่เรียนมานะเนี่ย
เรียนมารู้ว่าอะไรห้ามก็ไปหาตัวที่เขาห้าม เพราะมันลงจริงแต่มันหลอน
เหรอคะ
ใช่ เพราะออกกำลังกายมันเหนื่อย แค่เลี้ยงลูกก็เหนื่อยแล้วก็ไม่ออก
อ๋อ
หาทางลัด แล้วก็คิดจะไปผ่าตัดกระเพาะ ลดขนาดกระเพาะ แต่ว่ามารู้จักกับโปรแกรมนี้ก่อนค่ะ
คือรู้ทุกอย่างอะแล้วแบบ
รู้
แล้ว Feel Great ดูท่าทางมันจะช้าด้วยแล้วทำไมถึงยอม
ใช่ มันคือ ก็ยอมรับว่าได้ลองยาตรงนั้นไปเนาะแล้วอาการซึมเศร้ามันแย่ลงมาก
อ๋อ
แย่แบบเห็นได้ชัดเลย2 เดือนเดือน2 เดือนแล้วทีนี้ ก็ได้มาคือรู้จักมานานแล้วแต่ไม่คิดจะลองแล้วพอร่างกายมันแย่มากจริงๆก็เลยลองดูสักทีแล้วมันยั่งยืน
โอ้
ค่ะมันยั่งยืน
ทำไมยังใช้อยู่แล้วก็จะบอกอะไรกับเพื่อนๆที่กล้าๆกลัวๆเหมือนเราอะ
แต่ก็มันช่วยเรื่องทั้งคุมหิวแล้วก็เรื่องของอารมณ์ด้วยนะคะสำหรับใครที่เป็นภาวะเครียดภาวะซึมเศร้าหรือว่าเหนื่อยหน่ายท้อแท้กับชีวิตเนี่ย Feel Great ช่วยได้จริงๆ
โอเคโอ้โฮเป็นประโยชน์มากอะประโยชน์สุดท้าย
ค่ะ
มีอะไรเพิ่มเติมไหม
ประโยคสุดท้ายเลยนะรักใครให้ Feel Great ค่ะ
โอเคเยี่ยมเลยขอบคุณค่ะ
ค่ะ